สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง บี พี tammada นะครับ ช่อง บี พี tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่สี่นะครับปีหกเจ็ดนะครับ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสำหรับดาวโจนส์วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับสีส้มสีส้มนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ อ่าอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ่ามาชมกันเลยนะครับ ชมกันเลยครับ เด่นนะครับ อ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับ สามสี่ห้านะครับขอเน้นที่สามกับสี่นะส่วนห้าเป็นตัวรองนะครับฟันธงที่สามนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอแบ่งครึ่งก่อน แบ่งครึ่งนะครับทางนี้เป็นคู่ สายรูดนะครับสายรูดกับสายวิ่งนะครับทางนี้นะส่วนทางนี้เป็นสายเจาะนะครับเจาะนะครับกับวินนะครับวินนะครับตามนี้นะครับ วินเจาะกับวินนะครับ เจาะอะไรมาดูสิ เจาะนะครับเจาะก็มี สามเก้าสี่เก้านะครับ สามศูนย์สี่ศูนย์นะครับ สามหนึ่งสี่หนึ่งสามสองสี่สองนะครับส่วนชุดวินก็เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะครับประมาณนี้ส่วนสายรูดทางนี้นะครับสายรูดทางนี้นะอ่าขอเน้นที่สามนะครับสามนะครับลองสี่นะ ลองสี่นะครับกับห้านะครับใครชอบไปจัดไปนะครับ ส่วนทางนี้ตัวเน้นตัวเน้น เก้ากับศูนย์นะครับ เก้าสามเก้า สี่เก้า สามศูนย์สี่ศูนย์นะครับ ถ้าห้ามาก็ห้าเก้าห้าศูนย์นะครับประมาณนี้นะครับ อ่าอยู่ในกลุ่มนี้นะครับอยู่ในกลุ่มนี้นะที่เหลือก็เป็นตัวรองนะครับเป็นตัวรองนะครับพวกนี้นะเป็นตัวรองนะครับประมาณนี้นะครับตัวรองนะครับ อืม ครับส่วนสายรูดก็รูดตามนี้นะครับมันทั้งหมดมันมีสี่ step นะครับ step step ที่หนึ่งก็คือรูดกับวิ่งนะครับ step ที่สองก็คือเจาะนะครับอืม step ที่สามก็คือวินนะครับวินนะครับรูดใครชอบ สามก็จัดไปใครชอบห้าก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับ นะครับลา ดาว วี ไอ พี นะครับเน้นที่รูดนะ รูดกับวิ่งนะครับอืมวิ่งนะตามนี้นะครับรูดกับวิ่งนะครับตามนี้นะครับ ส่วนวิ่งนี่ใครชอบก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับ ครับ จดทันเนาะจดทันนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีได้เฮได้คิดกันนะครับเที่ยงคืนครึ่งนะสองยามครึ่งนะครับอ่าสองยามครึ่ง ได้เฮได้ลุ้นกันนะครับใครตื่นก็ตื่นใครยังไม่ตื่นก็ไปลุ้นตอนเช้าทีเดียวเลยนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆครับโชคดีครับ